ล่าสุดไปเจอน้องคนหนึ่ง เขาเป็น พนักงานร้านสะดวกซื้อ
อรุณสวัสดิ์สวัสดีครับตื่นแล้ววันนี้ตื่นมาด้วยความสดใสยอดเยี่ยมนะไม่ได้ตื่นที่นี่ตื่นที่ห้องเพลินเหมือนเดิมก่อนส่งเพลินไปทำงานอะไรเงี้ยเรียบร้อยแล้วตอนเช้าเพลินสั่งกาแฟมาให้กินด้วยของร้านเดิมเลยมั้งแต่ว่าเหมือน portion มันเล็กลงแล้วก็รู้สึกดีขึ้นนะเหมือนแบบกินกาแฟน้อยคือไม่ได้รู้สึกดีขึ้นอย่างนั้นแต่หมายถึง อธิบายว่าไงดีไม่แน่ใจแต่ว่ามันถูกลงอ่ะมันได้น้อยลงมันก็ถูกลงด้วยก็โอเคแล้วก็เมื่อเช้าหลังจากกินกาแฟดูโค้ชหนุ่มอะไรเสร็จใช่ไหมก็เก็บของออกมาที่นี่มานั่งทำงานแล้วก็ประชุมที่นี่นะยาวๆไปเลยลากมาจนถึงตอนเนี้ยคือกูเพิ่งได้พักตอนเที่ยงซึ่งตอนเที่ยงกูก็นั่งเล่นกีตาร์ไปแป๊บนึงอะนะก็คือเสียงกูรู้สึกว่ากูกลับมาแล้วเสียงกูนี่กลับมาได้แล้วไม่แย่แล้วตอนนี้ถือว่าโอเคยอดเยี่ยม แล้วก็ประชุมงาน week นี้ไปก็มี transfer งาน handover อะไรนู่นนี่นั่นอะประมาณนี้นะไม่ได้เยอะมากมายคร่าวๆแต่ว่ากูรู้สึกว่าครั้งเนี้ยกูรู้สึกว่ากู calm กว่าปกติแฮะกูรู้สึกว่ากูไม่ได้เศร้าที่จะต้องไปแล้วกูก็ไม่ได้รู้สึกดีใจที่ต้องไปอะไรเงี้ยคือในครั้งแรกๆที่กูเปลี่ยนงานกูจำได้ว่ากูรู้สึกว่าแบบรู้สึกผูกพันมากๆอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันเหมือนแบบเริ่มเข้าใจชีวิตมากขึ้นว่ามันจะต้องเป็นไปใน part ของมันอะไรประมาณเนี้ยซึ่งก็ตามนั้นแหละครับยอดเยี่ยม แล้วก็เดี๋ยววันนี้ task ที่ต้องทำหลายอย่างช่วงเช้าก็ทำเสร็จแล้วแบบส่งงานทำชี้ส่งงานนู่นนี่นั่นแล้วก็มีไองาน dev ที่เราติดไว้วันศุกร์ใช่ไหมไอ้เหี้ยเซิร์ฟเวอร์หายไปอีกแล้วครับนี่แต่ว่าบอกพี่เขาให้เปิดเซิร์ฟเวอร์แล้วแล้วก็ไม่แน่ใจว่า service บางตัวเขาปิดไปแล้วหรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้ว่าจะ dev ต่อยังไงเลยแต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆคิดตอนบ่ายแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวพักแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปกินข้าวแล้วก็วันนี้ทำงานนี้เสร็จคิดอยู่ว่าจะนอนนี่หรือกลับห้องเพลินดีเพราะเพลินถามมาแล้วแต่ว่าเพลินบอกว่าถ้าจะกลับไปห้องอ่ะให้เอาไอ้นี่ไปด้วยนะไอ้เทปแล้วก็ผักเราเก็บกินได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปเก็บผักกันนะรอตอนเย็นค่อยเก็บให้ผักมันหายเหี่ยวก่อนเพราะเห็นมันเริ่มแห้งแล้วด้วยมั้งไม่แน่ใจแต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวเก็บมาเข้าตู้เย็นอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็เดี๋ยวลองชิมว่ามันแบบ โอเคไหมหวานไหมแบบไม่ขมหรือเปล่าอะไรเงี้ยประมาณนี้นะก็เริ่มต้นวันกันไปอย่างนี้แล้วกันนะครับทุกคนยังไงก็สู้ๆสำหรับวีคนี้กันด้วยทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรก็ตามนะถ้าใครไม่ไหวนั่งพักกันก่อนโอเคอรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับ มึงวันนี้มันมีเรื่องน่าเศร้า ก็คือน้องผักของกูเนี่ยที่ฟูมฟักมาเป็นเดือนเนาะ คิดว่าน่าจะแห้งตายหมดเลยมึง คือมันแบบ เซ็ง คือวันนี้กูเลยไม่ได้ถ่ายคลิปมึงเลยเว้ย คือมันมีช่วงตอนกลางวันที่กูแบบออกไปดูสวนใช่ไหม แล้วมันแห้งไปเลย กูลืมว่าตอนนี้มันร้อนมาก แล้วกูก็เปิดแอร์ แล้วไอ้ตรงคอมเพรสเซอร์แอร์มันก็น่าจะร้อน มันก็เลยทำให้น้องแห้ง แห้งแบบแห้งมากๆอ่ะ แล้วก็นั่นแหละไม่ไหวอะนะ น้องๆก็เลยคิดว่าน่าจะตุยหรือเปล่า ไม่รู้สภาพนั้นอ่ะ คือตอนเย็นออกไปดูก็ยังอยู่สภาพนั้น ยังไม่ฟื้นก็เลยคิดว่าน่าจะตุย แต่ว่าสาระแหน่อะไรที่อยู่ในถังนั้นก็คือแบบโตเอาโตเอาโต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 ไม่กลัวร้อนอะไรเลย คือกูรู้ว่าผักไอ้แบบนี้มันกลัวร้อน แต่กูก็แบบ เห็นอากาศมันยังเย็นอยู่ ก็แบบเหี้ยอากาศมันเปลี่ยนแบบโอ้รู้งี้นะ ตอนเช้าที่ยังเห็นว่าแบบใบมันยังไม่แห้งเท่าไหร่ กูน่าจะเก็บขึ้นมาใส่ตู้เย็นก่อนแม่ง ตอนที่คุยกับมึงอะไอ้เหี้ยเสียใจมากแบบเซ็งมาก ยังไงก็เก็บไว้เป็นประสบการณ์นะ ก็เผื่อเดี๋ยวปลูกรอบหน้าไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวรอบนี้ก็ล้างทงล้างถังอะไรก็ว่ากันไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ก่อน เพราะว่าอาจจะไม่มีช่วงเวลาที่มาดูแลแล้ว เดี๋ยวต้องเตรียมตัวไปชิปุ่งกันนะ ช่วงปลายเดือนอะไรก็ว่ากันไป ประมาณนี้ แล้วก็นี่กลับมาดูซีรีส์กับเพลินๆที่ห้อง แล้วก็ฝากเพลินๆซื้อทุกอย่างที่เป็นพวกโปรไบโอติก เป็นยาแก้พงแก้แพ้อะไรเงี้ยสำหรับช่วงนี้ที่มันมีฝุ่นอะ คือแบบไม่ชอบเลยว่ะ ไม่ชอบสุดๆเลย ไอการที่แม่งมีฝุ่นแล้วก็แบบเราต้องมาซื้อยาแก้แพ้เพื่อแบบแก้เรื่องฝุ่นมันแบบ <sighs> ปลายน้ำแต่ว่านั่นแหละก็เพื่อให้ใช้ชีวิตได้นะประมาณนั้น เดี๋ยวนั่งดูไอซีรีส์ The Midnight Romance in Hakwon อะไรสักอย่างหนึ่งที่ดูเมื่อวานนะไปเรื่อยๆโอเค วาร์ปมาเจอกันอีกทีกับตอนดึกนี่กูยังไม่หายซึมเลย กูตัดคลิปส่วนหนึ่งที่คุยกับพวกมึงไปวันนี้ใช่ไหม แล้วก็กลายเป็นว่าวันนี้ทั้งวันกูแทบไม่ได้คุยเลยกับพวกมึงเลย แล้วก็ไม่ได้บอกเล่าอะไรเลยว่ากูทำอะไรบ้าง แต่ว่าคือผักเหี่ยว แม่งเป็นเรื่องใหญ่มากของกูในวันนี้ คือเปิดวันมากาสดใสเลย กูกะว่าตอนเย็นกูจะเก็บเข้าตู้เย็นเลย กูแบบ <sighs> แล้วกูมาเห็นภาพในคลิปที่มันเหี่ยวอีก กูแบบ โอ้ย คือมันร้อนวันเดียวเองจริงๆเว้ย ก่อนหน้านี้อากาศมันยังเย็นอยู่ แล้วกูก็ดันไม่รู้ มันก็แบบ ไอ้เหี้ย <sighs> แต่ไม่เป็นไรนะ ก็อย่างที่บอก เดี๋ยวค่อย อีกทีหนึ่งตอนที่ ไปญี่ปุ่นกลับมาเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวค่อยปลูกกันใหม่ในหน้าร้อน ซึ่งก็จริงๆตอนนั้นอาจจะมีแผนที่ไม่ได้ปลูกผักสลัดแล้วด้วยนะ อาจจะมีเปลี่ยนไปชำต้นอื่นให้เยอะมากขึ้น โดยที่ยังใช้เทคนิคของไฮโดรโปนิกอยู่ อย่างเช่นขยายพันธุ์ต้น กะเพราหรือโหระพาที่มีอยู่ โดยที่ชำน้ำลงไปเพื่อให้รากมันเกิดขึ้นได้เยอะ แล้วก็เก็บกินจากตรงนั้นอะไรประมาณนี้นะ หรือต้นพริก ถ้าทำได้ก็เดี๋ยวจะลองดูเพาะเมล็ดแล้วก็ทำไฮโดรโปนิก เพราะว่า พืชอื่นๆนอกจากไอ้ตรงผักตรงเนี้ย มันมีผักที่เป็นผักโซนร้อน เช่น ใบต่างๆที่มึงเห็นนะ กะเพราโหระพาสะระแหน่ ต้นพริกอะไรเงี้ย ซึ่งมันทนร้อนได้ และถ้ามันได้สารอาหารแบบผักไฮโดรโปนิกก็จะ work เพราะว่าวันนี้ลองเด็ดกินใบสะระแหน่ จากตรงนั้นก็คือ work ให้กูแบบกลิ่นดีทุกอย่างดีไม่ต่างกันกูอาจจะแบบ sensory ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ที่ปลูกในดินกับที่ปลูกในน้ำตรงนั้นไม่ต่างกันเท่าไหร่นะก็ประมาณนี้นะสำหรับเรื่องผักซึ่งเดี๋ยวค่อยดูกันต่อเดี๋ยวศึกษากันต่อมันพลาดได้เป็นเรื่องปกติแต่ว่าก็ซึมๆหน่อยเพราะว่าเราเพิ่งเห็นเขาสดใสพร้อมให้เราจะกินพอไปทีเหนียวไปแล้ว นั่นแหละครับก็ประมาณนี้ยังไงก็ วันนี้จากกันไปแล้วก็ไปส่งเพลินเข้านอนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเลย เดี๋ยวมานั่งตัดคลิปให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็ส่วนเรื่องงานวันนี้ก็ เซิร์ฟเขาก็ยังไม่ได้เปิดนะฉันก็ไม่เลยจะไม่รู้จะทำยังไงต่อนะ แต่ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้ว่าจะเอายังไงต่อส่วนพรุ่งนี้ task ที่จะต้องทำก็แทบไม่มีอะไรเลยก็โฟกัสที่ทำงานอย่างเดียวนะประมาณนั้นไม่แน่ใจอาจจะเอาคอมไปทำงานบนพี่อ้นหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวโทรหาพี่อ้นอีกทีนึงโอเคยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมในวันนี้นะมีความสุขกันมากๆอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายสุขภาพใจสุขภาพการเงินกูเหมือนไลฟ์โค้ชเลย แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ปิดคลิปมันเหมือนไม่มีอะไรเลยนะแบบบายเจอกันอะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆกูมาพูดไอ้อะไรพวกนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้แต่ว่า Happy Birthday นี้จำได้ว่าตอนแรกตั้งใจจะพูดปีนี้เนาะ แล้วก็ อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพเพราะกูดูแลสุขภาพขึ้นมาแล้วมันดีขึ้นนะก็ประมาณนี้ ยังไงเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะสวัสดีจ้ะครับ